เตือนภัยนะครับ ระวังเว็บมั่วนะครับ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยโผล่กันเต็มโลก ศูนย์ต่อต้านข้อมูลข่าวปลอมนะครับ ประเทศไทยเนี่ยแจ้งเตือนประชาชนว่าขณะนี้มีเว็บไซต์ปลอมจำนวน สี่สิบสี่ เว็บไซต์นะครับ เชิญชวนประชาชนลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทเยียวยาโควิด สิบเก้า นะครับ จากกรณีนะครับที่มีการจัดทำชื่อเว็บไซต์นะครับ โดยใช้ชื่อคล้ายคลึงกับชื่อเว็บไซต์จริงในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นนะครับ ทางธนาคารกรุงไทยเนี่ยได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวว่าการลงทะเบียนจะผ่านเว็บไซต์ เว็บนี้เว็บเดียวนะครับ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้นนะ จำชื่อนี้ให้ดีๆนะครับ แล้วก็อย่าไปเข้าเว็บนอกเหนือจากเว็บนี้นะครับ ขอให้ประชาชนเช็คตัวสะกดให้ถูกต้องก่อนลงทะเบียนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ และนี่ก็คือลิสต์รายชื่อทั้งหมดนะที่เป็นเว็บอันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าเรากรอกไปเนี่ยเขาจะขโมยข้อมูลของเราไปได้เลยนะครับ ก็ใครเห็นข่าวนี้แล้วรบกวนแชร์ต่อด้วยนะ บอกว่าเว็บไหนนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเข้าไปแล้วคุณอาจจะโดนฟิชชิ่งข้อมูลได้นะ เป็นการเหมือนกรอกข้อมูลของเราแล้วโจรเนี่ยก็เอาข้อมูลเราเอาไป สามารถเอาไปแฮ็กหรือว่าเอาไปประติดประต่อเป็นเป็นข้อมูลเพื่อเอาไปแจ้งทำไม่ดีไม่ร้ายได้แน่นอนนะ อันนี้ก็มาเตือนกันนะ ก็ฝากรบกวนด้วยนะ เช็คดีๆนะครับ ก็ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเนี่ยก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับ แล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับ